C3 โอ้ยวันนี้แม่งโคตรจะเวิ้งเลย ไปกินกับพี่ชายกลับบ้านมาแล้วอยากจะเซิงเลย พอเล่นยาเริ่มออกอาการเหมือนนั่งอยู่บนสวรรค์แล้วคุยแชทกับยมบาล ใครโลกของเราเหมือนอวกาศเพราะกูแม่งโคตรเมาตัวเลยเบาเหมือนเศษกระดาษ และที่กูกินเหมือนมีพลังมีผ้าให้กูซักไหมและกูซักได้อีก10กะมัง ช่วงนี้กูโดนทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์และเสาร์อาทิตย์ไปยันอีกจันทร์เลยเพื่อนก็อยากชิมกูบอกว่ากินได้พอกินไปพักเดี๋ยวไอสัตว์เพื่อนบอกมันบินได้แล้วมึงไม่ต้องสงสัยทำไมมึงไม่มีปีกไอสิ่งที่มึงกินไปอย่าคิดไกลมึงก็แค่ดีด และกูเคยโดนมาหลายสูตรเพราะกูแม่งสายเวิ้งก็เลยต้องเติมแบบสายสูบ และบางคนก็ใส่โค้กเหมือนรถนั้นขาดอะไรตอนที่เขาไม่ใส่โช้ค และพรุ่งนี้กูขอชุดใหญ่เพราะเพื่อนกูเพิ่งบอกมาว่ามียาเข้ามาชุดใหม่